บัดนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันที่ หกสิบ ข้าพเจ้านายมารุต แสนสุข ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตร พระปริตร และมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชา แด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทที่หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภควา พุทธัง ภควันตัง อภิวาเทมิ สวากขาโต ภควตา ธัมโม ธัมมัง นัมสสามิ สุปฏิปันโน ภควโต สาวกสังโฆ สังฆัง นะมามิ บทที่สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธ สุจิรังปรินิพพุตโต คุเนหิธรมาโนทาหิปะ คุเนหิธรมาโนทานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆังสรณังคโตปูเชมิ รัตนัตตยังธัมมังจรามิโสทินา บทที่สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักกวาเลสุอัตราคัจฉันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชัสสะสุนันตุสัคขโมคทัง สักเคกาเมจุรูเปกิริสิขระตะเตจันตริเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเมตลุวนะคหะเนเคหะวัตุมหิเขเต ภุมาจยันตุเทวาชละทละวิสเมยักขกันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวละวจนังสาทโวเมสุนันตุ ธัมมสวนกาโลอะยัมภทันตา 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 บทที่สี่ บทสวดปุพพภาคนมการ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ บทที่ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทที่หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะโสทิเมโหตุสัพพทา บทที่เจ็ด บทสวดติรัตนปมาณคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีรจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารัง สังฆังนะเมรัตนภูตสุสีลทิฏฐิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหัง สัมมาสโมสริวิตวัตถุวิเศษภูตังอัญโยยายุตตะคุณโยควสัพพวัตตัง อสุมิตยัมหิปิตะเทวะยถาติทันเท เอกังวินาตทิตะเลสะมะสัมภเวนะโลเกกถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีระยาวิสยังอติทุทธสัทถังวินยูหิปัน ทิตะชะเนหิวิชัญญรูปังโลกัมหิเกหิจิกถันจุปลพนิยัง เกสันจิสุทธุวิธิตังคุณาคุณกายตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมปิสมุปัสสตังมนสิสุทธปสาทฐานัง ปุญญัตถิ กาณตะสมุตตะมะปุณณภูมัง ทุกขาปมุจ จะนะมุขสรนังคตานังปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยัง นิพพานสัจฉิกิริยายุปนิสยถังสัมมากิเลสมละโสธนสิทธิยาจะสาธุหิอัฏฐกุสเลหุปเสวนิยัง ปาเนหิจาปิสรนังขมะนียะเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสรนังคตัมหะ ลตินทิวังคณเนสุนมัสสมานาปูเชมะจาปิสัสตังสุปสันนจิตตาตัฏฐานุปาริจริยาสทา ละตาจะปุญเยนะตัฏฐสุกะเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะ จะสทาปิสุวัตถิโหตุโยเจทะธัมมวินยัมหิ ปมาณภูโตโลกุตลาภิสมโยนิยโตสุโพชังตัสโสปนิสยจยายะอยัมปิโหตุวัตถุตเยปริจิโตสุปสาทกาโล บทที่แปดนมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมลาปกัตโถสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมาลสปาสังวินโมจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวรันตังศิลสานามามิโลกัสสนาทันจะวินายกันจะตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุธัมโมทโชโยวิยตัสสะ ตัสสะสัตถุทัสเสสิโลกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธรรมัทลสถานีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนธัมมังวรันตังศิรสานามามิโมหะปทาลังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุสัทธัมมเสนาสุขตานุโคโยโลกัสสปาปูปกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิโยชโกจะสวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติสังฆังวรันตัง ศิรสานามามิพุทธานุพุทธังสมสีลทิฏฐิงตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุสัพพันตรายาจะวินาสเมนตุ บทที่เก้าบทสวดนโมการอัฏฐกคาถานะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมธัมมัสสะสวากขาตัสเสวะเตนิทะนะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีลทิฏฐิโนนะโมโอมาตยารัตถสรัตนัตตยสสาธุกังนะโมโอมกาติตัสสตสวัตถุตยสปินะโมกาลปภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัทวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา บทที่สิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวัมเมสุตังเอกังสัมมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิ เทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะอัฏฐโคจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังฆัญจะยันนุนะมยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกเมยมะอุปสังกมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามะภรวาปุริโสสัมมัญชิตังวาพาหังปสาเลยะปสาลิตังวาพาหังสัมมินเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวนาสมิงเทวกายาสมาคตาอาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคันติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตัตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกมะกังสุสารทิวเนตานิขเหตวา อินทิยานิราคันติปันทิตาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีลังโอหัจจมเมชาเตจรันติสุทธาวิมลาจักขุมตาสุทันตาสุสูนาคาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตขมิสันติอปายภูมิงปหายมานุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขภควาภิกขุอมันเตสิเยภุเยนะภิกขเวทัสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหติภควันตังทัสนายะภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุงอติตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติ เอ เทวตาสนิปริตาอเหสุงเสยถาปิมหังเอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตยิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสาทุกังมนสิกโลธาภาสิสามีติ เอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควาเอตทโวจะสิโลกมนุษย์กัสสามิยัตถภูมาตถสิตาเยสิตาคิริคัพพลังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหาวสันลินาโลมหังสาภิสัมพุโนโอทาตมนัสสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาภยโยปัสส ปัญจสเตยตวาวเนกปิละวัฏเวตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานันทภิกขโวเตจะอัตตปะกมลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปตุละหุยนังอมนุสานัทสนังอเปเกสัตมัทธคุงสหัสสังอัฏฐสัตตลิงสตังเอเกสหัสานังอมนุสานมัทธสุงอเปเกนันตมัทธคุงทิสาสภาอุตาหุงตันจะสัพพังอภิญญายะววะคิตวานจักขุมาตโตอามันตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เยโวหังกิตยิสามิคิลาหิอนุปุพโสสัตตสหัสสาวยคาภุมากัปปิโลวัตวา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง ชะสหัสสาเหมวตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโน โมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสาตาขิลาติสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง กุมพิโลราชคหิโกเวปุลสนิเวสนังพยโยนังสัตตสหัสสังยาคานังปยิรุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทัตตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปัสสาสติ กุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะโวอินทนามามหาภลา อิทธิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอุตตรัญจทิสังราชากุเวโรตปสาสติยาขานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังปุริมัทิสังทัตตลัทโททักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจัตตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทัตทันละมานาอัทังสุวเนกาปิละวัฏเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจนิกาสทามายากุเกนทุเวเกนทุวิภูจะวิภูโตสหะจันทโนกามเสโทจะกินุมันทุนิมันทุจะปนาโทโอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทัพโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิโขเจวะติมพลูสุริยวัชสาเอเตจันเยจราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัจกา กัมพลาสัตตราอาคูปายาคาสหยาติภิยมุนาทัตตลัทธาจะอาคูนาคายสัสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปกิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชชปัตตาจิตราสุปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคราชานมาสิสุปันนันโตเคมมกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวหายันตานาคาสุปันนาสารนมกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังอสุราสิตาภาตโลวาสวัสเสเตอิทิมันโตยสัสสิโนกาลกัญชามหาพิสมาอสุราธานเวคสาเวปจิตติสุจิตติจะปหาราโทนมุจิสหะสตัญจะผลิปุตตานังสัพเพเวโรจนามกาสันนหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทมุปาขมุงสมโยธานิพัทธันเตภิกขุนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยะสัสสะสหเมตตากรุณากายิกาอาคุเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังเวนทูจะเทวาสาลีจะอสมาจะทุเวยมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรกิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปุรกิตานักขัตตานิปุรกิตวาอาคูมันทวลาหกาวสุนังวาสโวเสโทสโกปาคะปุรินทโท ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังอัฏฐคูสหภูเทวาจลมขีสิกาลิวะ อริธกาจะโลชาจะอุมาปุพพนิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะอจุตา จะอเนชกาสุเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันวันโตยสัสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนังสมานา มหาสมานามานุสามานุสุตธมาขิทธาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกา อัฏฐาคูหะระโยเทวาเยจะโลหิตวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายะสัสสิโนทะเสเตทัสทากายาสพเพนานัตตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สุกากลุมหาอนุลาอาคูเวคานาสาสหะโอทาตะไคหาปาโมคาอาคูเทวาวิจักขณาสถามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทะนยังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติ ทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง เขมิยาตุสิตายามากัตถกา จะยสัสสิโน สัมพิตกาลามเสถาโชตินามาจะอาสวานิมานรติโนอาคูอัฏฐาคูปรณิมิตาทะเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวนิโน อิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัสสิโนโมทมานะอภิกามุงภิกขุนังสมิติงวนัง สัทเถเตเทวนิกายาสพเพนานัตตวนิโน นามันวะเยนะอาคันชุง เยจันเยสะทิสาสหะปวุฒาชาติมัคคีลังโอคตินมนาสวังทักเขโมคตลังนาคังจันทังวะอสิตาติตัง สุพรหมาปรมัตโตจะปุตตาอิทิมโตสหะสันนังกุมาโลติโสจะโสปาคสมิติงวนัง สหัสพัมมโลกานังมหาพมาพิติตติ อุปปันโนจุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสทะอิสราอาคูปัจเจกวัสวัตติโน เตสัญจะมัจฉโตอาคาหาริโตปริวาริโต เตจะสพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเก มาลเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถพันทัตถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเลถะมาโวมุนจิตถโกจินัง อิติตถะมหาเสโนกันหเสนาอเปสยิ ปานินาตละมาหัจจะสลังกตวานเพระวังยะถาปาวุสโกเมโคธนายันโตสวิจุโกตถาโสปัจจุทาวติสังกุโทอัสยังวเส ตันจะสัพพังอภิญญายะวะวะกิตวานจักขุมาตะโตอมันตยิสัทธาสาวเกสาสเนระเต มาลเสนาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโว เตจะอาตัปปะกมุลุงสุตวาพุทธสาสนังวีตลาเคหิปปะกามุงเนสังโลมัมปิอินชยุง สัพเพวิชิตสังฆมาพยาติตายสัสสิโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชะเนสุตาติ บทที่ สิบเอ็ด บทสวดมังคลสุตตัง อเสวนาจะพาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานัง เอตัมมังคลมุตตมังปฏิรูปเทสวาโสจะปุเพจะกตปุญญาตาอัตสัมมาปณิทิจะ เอตัมมังคลมุตตมังพาหุสัจจันจะสิปปัญจะวินโยจะสุสิกขิโต สุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคลมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตทาลสสังคโหอนังกุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคลมุตตมังทานันจะธรรมจริยาจะ ยาตกานันจะสังคโหอนวัชชานิกัมมานิเอตัมมังคลมุตตมังอารติวิรติปาปามัชฌปานาจะสัญญโมอัปปมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคลมุตตมังคารโว คาระโวจะนิวาโตจะสันตุทิจะกตัญญุตากาเลนะธัมมสวนัง เอตัมมังคลมุตตมังขันติจะโสวจะสตาสมนานันจะทัสนังกาเลนะธัมมสากัจฉาเอตัมมังคลมุตตมังตโปจะพัมมจริยันจะอริยสัจจานัทัสนังนิพพานสัจฉิกิริยาจะเอตัมมังคลมุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิ จิตตัง ยัสสะ นะกัมปะติ อโสกัง วิระชัง เขมัง เอตัมมังคะละมุตตะมัง เอตาทิสานิกัตวานะสัพพัทธมะปราชิตา สัพพัทธโสถิงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติ บทที่ สิบสอง บทสวดรัตนปริตยังกินจิวิตังอิทวาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอธิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสวัติโหตุขยังวิราคังอมตังปณีตังยทัชชคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมัตถิกินจิอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยัมพุทธเสฏโฐปริวัณณยีสุจิง สมาธิมานันตริกัญญมาหุสมาธินาเตนะสโมนวิจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยปุเยปุคลา อัฏฐสตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติ เตทักขิเนยาสุขตสสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุ เยสุปยุตตามนัสาทันเหนะนิกามิโนโคตมสาสนัมหิเตปฏิปัตตา อมตังวิไคหะรัฐามุทานิพุติงพุญชมานา อิทัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวังวิรัตจิตตายติเกภวสมิง เตขีนพีชาอวิรุณหิฉันทานิพพันติทีลายถายัมปทีโปอิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุบทที่ สิบสาม บทสวดธรรมบทสหัสวรรคอัตตาหะเวชิตังเสยโยยาจายังอิตราปชา อัตตทันตัสสโปสัสสะนิจังสัญญตจาริโน เนวเทโวนะคันทโพนะมาโลสหพัมมุนา ชิตังอปชิตังกยิลาตถารูปัสสะชันตุโน บทที่ สิบสี่ บทสวดเกตปุตตสูตร ภาสิตมิทังเตนะภควตาชานตาปัสสตาอรหตา สัมมาสัมพุทเทนะเอทตุมเหมาอนุสเวนะมาปรมปรายมา อิติกิรายมา ปิตกสัมปทานเนนะมาตกเหตุมานยคเหนะมา อากา ระปริวิตกเกนะมา ทิฏฐินิชฌานขันติยามา ภัพพรูปตายมาสมโนโนครุยถาตุมเมเหอัตนาวะชาเนยาถะอิเมธรรมาอกุศลาอิเมธรรมาสาวัจจาอิเมธรรมาวินยูครหิตา อิเมธรรมาสมตตาสมาธินาอหิตายะทุกขายสังวัตันติอัตตุมเมเหปัจฉเหยาถะยถาตุมเหอัตนาวะชาเนยาถะอิเมธรรมากุศลา อิเมธรรมาอนวัจจาอิเมธรรมาวิญญูปัสสัทธาอิเมธรรมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังวัตันติอัตตุมเมเหอุปสัมปัชวิหาเลยาธาติ บทที่สิบห้า บทสวดอุปเนยสูตร อุปนียติชีวิตมัปปมายุงชรูปณีตัสสะนสันติตานา เอตังพยังมะมรเนเปกมาโนปุญญานิกยิราธสุขาวหานิอุปนียติชีวิตมัปปมายังชรูปณีตัสสะนสันติตานา เอตังพยังมรเนเปขมาโนโลกามิสังปัจเหสันติเปโขโยทะกายเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตสาตังตัสสะเปตัสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปกโรติปุญญังธัมโมหเวรคติธัมมจาริงธัมโมสุจินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธัมเมสุจินเนนทุคติงคัจฉติธัมมจารีสัพเพสังขาราอนิจจาติ ยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยาสัพเพธัมมาอนัตตาติยถาปัญญายปัสสติอัฏฐนิพพินทติทุกเขเอสมะโควิสุทธิยา บทที่สิบหกบทสวดอปันนกชาดกอปันนกัฏฐานเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตทัญญายะเมธาวีตังคันเหยอปันนกังพหุงเวสรนังยันติปภตานิวนานิจะอารามรุขเจตยานิมนุสสาพยตัจฉิตาเนตังโขสรนังเขมังเนตังสรณมุตตมังเนตังสรณมาคัมมสะปทุขาปมุจจติโยจะพุทธันจะธัมมันจะสังฆันจะ สรนังคโตจัตตาริอริยสัจจานิสัมมัปปัญญายปัสสติทุกขังทุกขสมุปปาทังทุกขสัจจะอติกมังอริยันจะอัฏฐังคิกังทุกขูปสมคามินังเอตังโขสรนังเขมังเอตังสรณมุตตมังเอตัง สรณมาคัมมสัพพทุกขาปมุจจติ บทที่สิบเจ็ดบทสวดภัทเทกรัตตคาถาอติตังนานวาคะเมยนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึงยถติตัมปะหีนันตังอัปปัตตัญจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนั้นจะโยธัมมังตัตถะตัตถะวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปปังตังวิถามนุพลูหะเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนแงนไม่คลอนแคลนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นเนืองๆให้ปรุโปร่งเถิดอัจเชวกิจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว พึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพรุ่งนะหิโนสังครันเตนะมหาเสเนนะมัจจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตมตันทิตังตังเวภัทเทกรัตโตติสันโตอจิขเตมุนีติพระมุนีผู้สงบย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั่นแลว่าผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการฉะนี้แล บทที่ สิบแปด บทสวดพิณหปัจเจเวคขณะปาฐะแปล ชราธัมโมหิชรังอนัตติโต เรามีความแก่เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้ พยาธิธัมโมหิพยาธิงอนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้ มรณะธัมโมหิมรณังอนัตติโต เรามีความตายเป็นธรรมดา จะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้ สัพเพหิเมปิเยหิมนาเปหินานาภาโววินาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆ คือว่า เราจะต้องพลัดพรากจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวง กัมมัสสโกหิกัมมัทายาโทกัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารโน เรามีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกลิสามิกัลยาณังวาปาปะกังวาตัสสทายาโทภวิสามิ เราทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาป เราจะเป็นทายาท คือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเหหิอภินหังปัจเจเวขิตัพพัง เราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเถิด บทที่ สิบเก้า บทสวดเทวตาอุโยชนคาถา ทุกขปัตตาจนิทุกขาภยปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาหนตุสัพเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัมภตังปุญญสัมปทัง สัพเพเทวานุโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยา ทานังททันตุสัทธายะสีลังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหนตุคัจฉันตุเทวตาคตา สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกนันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะอรหังพันธามิสัพพโส บทที่ ยี่สิบ บทสวดเทวตาปฏิทานคาถา หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ยาเทวตาสันติวิหารวาสินี ทูเปคะเลโพธิคะเลตหิงตหิง ตาธรรมทานเนนะภวันตุปูชิตา โสถิงกโลนเตทวิหารมันทะเล เทลาจะมัจฉานวกาจะภิกขโว สาลามิกาทานปฏิอุปาสกา คามาจะเทสานิคมาจะอิสลา สัปปานภูตาสุขิตาภวันตุเต ชะลาภุชาเยปิจะอันทสัมภวา สังเสทชาตาอัทโวปปาติกา นิยานิกังธรรมวลังปฏิจจเต สัพเพปิทุกขสกโลนตุสังขยัง ธาตุจิรังสตังธัมโมธัมมัทลาจะปุคลา สังโฆโหตุสมโควะอัฏฐายะจะหิตายะจะ อัมหิรคตุสัทธโมสัพเพปิธัมมจาริโน วุติงสัมปาปุเนยามะธัมเมอริยปเวทิเต บทที่ ยี่สิบเอ็ด บทสวดสัพพปฏิทานคาถาแปล หันธรรมยังปฏิทานคาถาโยพนามเส ปุญญสิธานิกตสะยานัญญานิกตานิเม เตสัญจะภาคิโนโหตุสัตตานันตปนามกา เยปิยาคุณวันตาไมหังมาตาปิตาทโย ทิฏฐาเมจาปยทิฏฐา วา อัญเญ มัชฌัตตเวริโน สัตตาติฏฐันติโลกัสมิงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโวกาลาสังสลันตาภวาภเว ยาตังเยปฏิทานัมเมอนุโมทันตุเตสยัง เยจิมังนัปปชานันติเทวาเตสังนิเวทยุง มะยาทินนานะปุญญานังอนุโมทนะเหตุนา สัพเพสัตตาสทาโหนตุอเวราสุขชีวิโน เขมปะทันจะปะโปนตุเตสะสาสิชตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณ จงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้ และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้ว คือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณ มีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็น หรือแม้ไม่ได้เห็น และสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลาง และมีเวรกันตั้งอยู่ในโลก เกิดในภูมิสาม เกิดในกำเนิดสี่ มีขันธ์ห้าและขันธ์หนึ่งและขันธ์สี่ ท่องเที่ยวอยู่ในภพน้อยและภพใหญ่ สัตว์เหล่าใดทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้ว ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิด ก็สัตว์เหล่าใดย่อมไม่ทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น เพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้ว ขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิด และจงถึงทางอันเกษมเถิด ขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเทอญ ด้วยอานุภาพแห่งสัจจะอธิษฐาน อานุภาพแห่งความเพียร และอานิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตรัย ด้วยการสาธยายบทสวดมนต์ พระสูตร พระปริตร และพระคาถาเหล่านี้ ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้า ขอให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม ขอทวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนต์และธรรมะเหล่านี้ เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยอวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกริ่งไพรีพินาศ โดยมูลนิธิสมเด็จพระญาณสังวรวัดบวรนิเวศวิหาร ตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิ่งสร้างขึ้น ทั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคต ขอจงเปี่ยมด้วยอานุภาพแห่งพระปริตรและคำมงคลในพระคาถาต่างๆ ขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ทุกประการเทอญ สาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลาย อันเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนา ขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์เจริญจิตภาวนาทุกท่าน ขอจงปลอดจากราชภัยทั้งปวง พ้นจากความทุกข์กายทุกข์ใจทั้งสิ้น ประสบความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงาน ชนะต่ออุปสรรคและมารทั้งหลาย สมบูรณ์พร้อมด้วยธนสารสมบัติ บริวารสมบัติ มีดวงตาเห็นธรรม สำเร็จในการวิปัสสนากรรมฐาน เกิดปัญญาญาณ และเจริญด้วยจตุรพิธพรชัยทั้งสี่ คืออายุ วรรณะ สุขะ พละเทอญ ขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน